กาบตะไคร้สบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดสกุลทุกคนดีตอนหนักส่งวาฒนาเก่าทุกคนเลยสบายดีตอนส,ยสวยเมื่อนี่มาให้มาสวนทื่เก่ามื่อนี้คนเลยมาคนมันต้นแล้วกามื่อนี้ตดัดไมเก็บข้อไก่ทุกคน,นว่าทำไปที่เรื่องเป็ดเรื่องไก่เลยคนเลยเมื่อใดกินตะไคร้บขไม่เท่าหลายคนเลยเมื่อนี้ยิีเลี้ยงเองคนนี้ทีเลี้ยงเองกินเองรอบนี่ย <laughs> ้ำได้ก็ลอยไก่ไม่เท่ากินตลอดคนเลย ตบในชิเลียงอย่างนี้เไก่น้อยมาไก่น้อยในเป็ดอันนี้ก็เป็ดเป็ดประทับนิดนึงสุงไก่น้อยนะดูนี่แหละประมาณเสาสามสิบตัวเรามาปล่อยนี่พอพดัดไอ้คอบมันเถอ,อเะหัเาาวเลี้ยงอยู่ที่บ้านเลี้ยงมันใหญ่เหลามาปล่อยนี่เสาสามสิบในยุบ้านวันสามสี่สิบตเลยทีบ้านมันวนี้เลยไม่คอกมันก่อนมันเลยไม่ตัดใบทิพย์ร้อยไม่ก็เลยเัืงแต่พดัดคนเข้ามาฝังคนเลยตอนนี้ก็สวยเลย จะอะไรปัญหาอยู่หากลิ่นสวรรค์ทนเลยส่วนแม่น้ำบานคนกลมันอยู่คนนู้นเลยแยกภารกิจเฮ็ดคนละแนวทนเลยส่วนเขาแม่น้ำบานเขาแม่แถวพระแถาเขากนมันต้นสุภาพรไปตัดไม้เฮ็ดข้อไก่คนนียแล้วมาข้อไก่จะขนขึ้นมาฝังคนเลยตอนนี้ไปหาอยู่หากินก่อนคนเลยตีตีมาตีขี้ขอกม้าทนเลยวัชเป็นเอาป่าไร่ป่าเนาะทั้งเป็ดทั้งไก่นลำก้นมาน่ะตัวนี้ไก่เอามาเลี้ยงใหม่ก็นำเนาะติดเขาเขาเลี้ยงเองมันเลยติดอย่าเงี้ย ไปแต่ก,กันยังนำาัพ่นโลดนะะอ้วานำมาเลยหมาพ่อม <laughs> จริงๆก็เกลือแล้วเนื้อมันคนเลยเกลือแล้วมันสงสัยมันจะหน,นาจะบวอิม่ม <laughs> เกลือเมื่อละสองเท่อตอนเศร้ากับตะแลงคนเลยเกลือหลายบ่ได้บดหำเกลือมันห <laughs> ากินก้อนมาเียป่าคือเกาช <laughs> ่วงนี้บูบิดปาด่าทุกคนเลยถ้าเป็นอาหารกับหแหละ เจองานดองไ่ได้แต่เขาได้กินอาหารคนนี่เทอากาฟังเบิ้งเทอาก่อนประมาณสองสามมือที่ได้ขึ้นป่าทนนี่หาอยู่หากินกัหากินเขาป่าก่อนทนนีเลยลงมาหอนหนองคนนี้พอเทาหมานเลยเด็ดตัวนึงปัญหาคำเอ้ยออกมาอะไรเลยนเจดถกให้เบิ้งนี่ปัญหาคำทนเลย ไปในคําตัวหนึ่งพระเทวมรติลุงทีลุงขาวๆอันนั้นี่ตึกเจลุงนี่ลงมาป่ะทันเพิ่งตึกก่อนเขนี่ได้ตัวหนึ่งอ๋อตัวพอไรชนเนาะตัวเดียวในเรื่องกินแมลงน้ำบ่พอไรยังเอาไม้ยังเอาไม้น้อตัวเดียวนี่พอไดรทอนเลยเดี๋ยวโบได้เลยถือมองมาเลยเดี๋ยวยังโบได้แล้วมองมาไลยอีกะได้แล้วโอเคแล้วน เอ,อ,อ,อา,านิมนตองมาตักก็พรอมนั่นนะคมคือดูเชตองมาตักกับป่าท่าน,นตึกหลักละวเ <c oughs> นบวานขึ้นมาแตนก้นมันเลยัสดแต่ป่าตุใหญ่เนาะปง่ปายเพระเราตึกจีลุงได้ <c oughs> ออมาในคำ เห็ดง้กินนี <trips> uh, ah, ่ก้อยบนอะไรอหอมอีหอมหดเขาหอมว่าต้มแกงเซบวบเอขากินน่ำมนหน่อยแกงแสงบวบนาปะแกงเซบ่าเอาะสมแกงเมบขามสมมอชสบขามุกมนกต้มส้มเซยบขามซุกะมใหมม่ไหมไหมใส ไปซื้อเอาโอ้ยอยูน่นนาเดี๋ยวไปซื้อเสร็จนะนะเอามาเงินไปซื้อเองเอามาเงินนะนะเอามาเงินนะอืมตัวมนัมนมันนี่ได้อึงคนเด่น่ะนี่กดมันได้หัวอึงพร้อมถือว่าอึงอย่าออกไวได้หนี่อยเลอึงหน้อยตัวหนึ่งนะโจเด้ชนี่ นหน่อยจะนึ่งประมาณเดือนหกเนี่เดือนหกเนี่มเริ่มออกแล้วอื่นเลนเริ่มตื่นตื่นเลยนะฮะเฮยดูให้กินก่อนเฮ้ยดูเล้ดดดเด็กก้อยว่ามีหอมบ่าเขามีหอมก้อยก้กอยหอมมะนาวมะนิาานวได้สมนนแซวอันนี้ก้อยก็ได้ม่ยนี่ ว่าตกลงก็ได้ไะไรทุกคนเห็นเมนูก้อยแบบนี้ที่แรกว่าเชนต้มตัวกระดูกกระเดี่ยวมากระต้มแกงแส่บวบอันซี้ไม่เคยก้อยกิน ちょっと待って。 ตอนนี้ไข่ปอดมันเออไข่เลยแล้วปอดที่นี่เอาไปชชว์ว่าปอด่ะอ เยอพเข้าก็กินเลยแมวแมวูใส่ออกกนยังดีบอยู่นน้นเ้ ฉันเพิ่งย้ายมาท้องโอ้ฉันเพิ่งย้ายมาท้องเจ้าก็ตัวใหญ่กว่านี่หนออิงกุับสาวฮ้องก็แม่ ê, nó cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những ดูดนอีวาตั้งผากันไปกาดทำแต่ทมืองเมื่อกี้ขนมพี่ม้องอะให้เป็นไรอ่ะโทรศัพท์ไปสาวอีโ คนไมยังรู้ว่าโคจะอนดีไหมทำมบุรุเน่านเ ลอยทวอันนี้มันกระดูกข่างมันนี่ต้องฟังละเอียดในเนยันก่างเลยนะี่มีกระดูกข่างมันนะคันมีเนื้อม,ม,นนมันหลที่มาไหลาเข้าบริเวณกระดูกข่างมันอันนี้มันหน่อยเขาเลยใส่ฟักกระดูกข่างมันจะนำโปรตีนเข้าไปละเอียดคนนี้หัวเช่บเลยนะจะหานนะครับไป่หานยังก็นนมาแดงนนลยมาแดงคันแดง สมบดแดงทำคนนี้น ต้องขันสมกอกเขานนิน <Okay. S 1> ก้อยี่ ห <ượng> อมใช่ไหมโอะนีอ้ออ้อน้ำนักะทิถูกไหมขับอมาจากป่านี่อันนี้น้ำกะทิมันอ้ออะไรจะมาผสมทำไมออกระ <Brenda> บบวีปลานะออกแล้วมันแตกแล้วน้ำมันลอ,อยเลย้วผักกาดแหลมเนาะ ตัวนั้นแสบปรกกับนะผักกบผัขอิผักยนะพี่ไทยผักยิงยนตผักอืนผักยิงยนต ่วนหอมเฮานี่ก็มีแต่หอมบัวกับหอมป้อม่นน่นหอมเิมบ่มีไปเบิ่งต้มก่สุกแล้วบ่ ต้มหัวมันกับกระดูกมันน่โอ้ยเสี่โอ้ยเกี่ยมมือมือปุ่งนนนเ,นเนี่ยคนนี้แบบนี้รู้สึกว่าเริ่มหิวเขาแหง้งแล้วบ่ายโมงแหละเออผักกระเดากับสิคักเลน่นกะเดากายยุ่งเื่นบ่ นี่ส่วนน้ากะทิน้ากะทิเ้าขัวสุกแล้วคนเล้เขาคนะั่นหรกกอกนะโอ้โหเสลยนี่ทอดต้มฉันนาปลาแดกเลยชิ้เกลือพร้อมนี่ใส่นี้ขลุ่นกันขลุ่นแล้วเขาขูดโปรหอมใส่ถั่วจบเลยนะก้อยปานเนี่ยเขียนบรรนอกคองนาครับสลายมี่จะเมนูก้อยและทนเลย

เด็กแก่บ้างหัวหงุดงิดข่หนูดได็กเพลนเพลินเล่านะขอบคุณข่ายข่าวข่าวมนข่าวท่นผู้ได้พนัได้เอ้โ่าวคนคนราราได้่เรุยแไหน

เสแล้วมาเจอดินนะเสร็จแล้วอีบร้อยชิมก่อนคนนี้บด้สิมเลยแต่เก่าปั๊บเลยนะ,อะบอกแล้วปั๊บปั๊บมากสิบ ยบ่ติดะน,นะ,นะต้องไเกึออือมาต้มหัวมันคนเลยนี่ก่อยมันเอา,อานืนน่อยถึง,ถงบนนีนนนนนนน้ไม่ใจนี่เอางไว้เแบงน้ำมเออแบงไปแท่งน้แบงก็ได้เออนี่บถึงห้ามห้ามเอคิปกัมันกำนได้เยอะนะเออวรเอ้าก่อนมามามนาย่องบานี้แซ่ปเป็นแซ่ปบนี้ เขารูเลยคอมด้วันกินน้ำเลยกินน้ำไมเกินนี่เขาเากินตัวน่าไม่ดีนื้เลยานยวนบบมังายอะเดี๋ยวเซ็นเขาน้า อืมนี่นะนี่นะหม่ำ mm -hmm. mm -hmm. <ragtologian> <is a> ไม่ยั่งเยนะดีไหมเหรอลกมากเลย้นเลยนะขาวเราทำให้กิน uh, ข no anyway. mm ้าไปนะเล่นเล่นทุกทีมั้แมวมาเล่นไหละไ้สิไม่เยื่อนฟองแมวก็นเยเคยื่อนฟองใกล้กินนมาเลยแต่กูจะหยีมันให้ได้